อัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงโดยเพจแมนยูสู้ตาย
อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในรอบสัปดาห์ ไบยี่ไม่ร่วมงานประกาศรางวัลประจำปีของสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจัดงานประกาศรางวัลประจำปีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยนักเตะทีมชุดใหญ่นักเตะเยาวชนและบุคคลสำคัญในสโมสรต่างเดินทางมาร่วมงานอย่างคับคั่งแต่มีการเปิดเผยออกมาว่ามีนักเตะ2คนในทีมชุดใหญ่ที่ไม่ได้เดินทางมาร่วมงานด้วยคือเอริก บายี่และโรเมลู ลูกากูซึ่งในรายของลูกากูนั้นมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าจึงไม่ได้เข้าร่วมงานแต่บายี่นั้นสื่อตั้งประเด็นไว้ว่ากองหลังชาวไอวอรี่โคสต์อาจไม่พอใจที่มูรินโญ่ drop เขาไม่ให้ลงสนามในช่วงหลังแต่บางแหล่งข่าวบอกว่าเจ้าตัวนั้นติดเชื้อไวรัสจึงไม่ได้เดินทางมาร่วมงาน น้ามูเผยมาติชต้องการย้ายร่วมทีมปีศาจแดงตั้งแต่ยังอยู่เชลซี โจเซ่ มูรินโญ่เผยคำพูดสำคัญของเนเมนยามาติชว่ามิดฟิลด์ชาวเซอร์เบียพูดกับเขาเมื่อเดือนมีนาคมปี 2017 ซึ่งตอนนั้นมาติชยังอยู่กับเชลซี ผมต้องการไปเล่นให้กับคุณและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมต้องการทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นซึ่งมูรินโญ่เผยถึงเรื่องนี้หลังจากที่มาติชคว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลไปครองอนาคตพี่ฟูยังไม่แน่นอนมาริอัน ฟลานี่ให้สัมภาษณ์ถึงอนาคตของเขากับสโมสรว่าตอนนี้ผมมีอำนาจต่อรองเมื่อโค้ชต้องการให้ผมอยู่กับทีม ผมบอกเขาตั้งแต่ปีก่อนว่าผมอยากได้สัญญาใหม่เราพูดคุยกัน2ครั้งผมไม่อยากอ้อนวอนไปมากกว่านี้ตอนนี้ผมอายุ30ปีแล้วผมใกล้จะหมดสัญญาและกำลังเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งแต่ก็มีหลายสโมสรต้องการตัวผม ผมกำลังรอถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ มูรินโญ่สดุดีคาริกที่กำลังจะแขวนสตั๊ดหลังจบฤดูกาล ไมเคิลคาริกกำลังจะแขวนสตั๊ดหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งนายใหญ่แฮปปี้วันออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดตลอดการคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเขาที่ต้องเห็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่แขวนสตั๊ดไปแต่เขาจะอยู่กับสโมสรเช่นเดิมในฐานะทีมงานเราหวังว่าจะได้เห็นเขาลงสนามในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลบิ๊กรอมอาจหายทันเกมเอฟเอคัพนัดชิง ผลการสแกนข้อเท้าของโรเมลู ลูกากูยืนยันว่าข้อเท้าของเขาไม่ได้เสียหายร้ายแรงและน่าจะกลับมาฟิตทันลงสนามให้กับปีศาจแดงในเกมเอฟเอคัพนัดชิงชนะเลิศพบเชลซีซึ่งถือเป็นข่าวดีของพลพรรคปีศาจแดงที่น่าจะได้ลูกากูกลับมายืนเป็นกองหน้าตัวเป้าให้กับทีมในเกมสำคัญอีกครั้ง เดเคอาเผยความรู้สึกว่าสโมสรมีความหมายกับตนมากเพียงใด เดวิด เดเคอาเพิ่งจะคว้า 2 รางวัลในงานประกาศรางวัลประจำปีของสโมสรโดยเขาได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีทั้งที่แฟนบอลโหวตให้และเพื่อนร่วมทีมโหวตให้เดเคอาเผยความรู้สึกว่ามันยากที่ผมจะบรรยายเป็นคำพูดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำคัญกับผมเพียงใด มันยอดเยี่ยมมากๆที่ได้ลงเล่นให้กับสโมสรที่มีแฟนบอลที่สุดยอดรวมถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานขอบคุณสำหรับรางวัลและขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่สโมสรมอบให้ผม มาเที่ยวจะได้เล่นกองหน้ามากขึ้นหากอยู่กับปีศาจแดงต่อไป โจเซ่ มูรินโญ่พร้อมให้โอกาสอองโตนี่ มาเซียลเล่นในตำแหน่งกองหน้ามากขึ้นหากดาวยิงชาวฝรั่งเศสอยู่กับทีมต่อไป มาเซียลได้รับความสนใจจากหลายสโมสรแต่บอร์ดบริหารรวมถึงมูรินโญ่ไม่ต้องการเสียนักเตะที่มีพรสวรรค์แบบมาเซียลไปรายงานระบุว่ามาเซียลกังวลที่เขาไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากนักและมูรินโญ่ก็เห็นใจถึงสถานการณ์ดังกล่าวและพร้อมให้เขาลงเล่นมากขึ้นในตำแหน่งกองหน้าที่เขาถนัดอีกด้วยปีศาจแดงหวังคว้าอุมติตี้เสริมแกร่ง การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของซามูเอล อุมติตี้กับบาร์เซโลนายังไม่สามารถตกลงกันได้ทำให้ยูไนเต็ดอาจใช้จังหวะนี้ดำเนินการติดต่อขอซื้อตัวอุมติตี้ตามค่าฉีกสัญญาที่ระบุไว้ 52 ล้านปอนด์ซึ่งเอ็ดเวิร์ด CEO ของปีศาจแดงทราบถึงเรื่องนี้แล้วและกำลังพยายามดำเนินการอย่างเต็มที่ให้เสร็จสิ้นก่อนฟุตบอลโลกกลางเดือนมิถุนายน ผีเทงบ 100 ล้านยูโรหวังดึงมิลินโควิช ซาวิชหากพูดถึงกองกลางที่มีความครบเครื่องและเล่นลูกกลางอากาศได้แบบที่โจเซ่ มูรินโญ่ต้องการคงหนีไม่พ้นเซอร์เกย์ มิลินโควิช ซาวิชกองกลางฟอร์มแจ่มจากลาซิโอ ซึ่งแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังรอดูสถานการณ์ของมาริอัน เฟลไลนี่แต่ก็ต้องเตรียมแผนสำรองไว้ด้วยหากเฟลไลนี่อำลาทีมไปมูรินโญ่ได้แจ้งความจำนงต่อบอร์ดบริหารแล้วว่ามิลินโควิช ซาวิชคือนักเตะในแบบที่ใช่สำหรับเขาแต่ปัญหาก็คือค่าตัวของกองกลางชาวเซอร์เบียรายนี้อาจพุ่งสูงถึง 100 ล้านยูโรเลยทีเดียวหวังว่าแฟนเพจและ Channel แมนยูสู้ตายจะถูกใจกับข่าวในวิดีโอนี้และลืมใช้วิจารณญาณในการรับฟังข่าวร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงกันต่อไปและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย
หากชื่นชอบวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คิดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย